ตอนที่ 93 เป็นแบบนี้นั่นเองสินะ ถ้าเหยาจี้อยากจะซื้อขนาดนั้น ทำไมเธอไม่มาหาผู้เชี่ยวชาญกูที่ซื้อหนอนสุรามาแล้วล่ะ เฮ้อ พวกเราไม่รู้นะสิว่าใครประมูลได้ไป ไม่มีข่าวคราวอะไรเลย ไม่ว่าอย่างไง ฉันก็ไม่จ่ายหนอนสุราให้นายหรอกนะ พี่ครับ หนอนสุราไม่มีประโยชน์อะไรกับพี่แล้ว พี่จะเก็บมันไว้ทำไมล่ะครับ เหยาจี้เป็นคนดีมาก เธอจะต้องดูแลหนอนสุราเป็นอย่างดีแน่ จะเก็บไว้ทำไมครับ พี่ก็ไม่ใช่คนรักสัตว์อะไรสักหน่อยนี่ น้องชายที่น่ารักของฉัน ฉันจะสั่งสอน อะไรวะ คิดจะสั่งสอนฉันงั้นเหรอ หนอนสุราเป็นของฉัน ต่อให้มันจะเน่าตายอยู่ในมือของฉัน นายก็ไม่มีสิทธิ์มายุ่ง ดูเหมือนว่าการพาฟางเจิงมาด้วย จะไม่ดีเท่าไหร่แฮะ สองพี่น้องคู่นี้ไม่ค่อยลงรอยกันนัก ฉันพลาดแล้วล่ะ ฟางเจิงไปเดินเล่นข้างนอกก่อนเถอะ ผมไม่เข้าใจพี่เลย ฉันก็ไม่ได้ขอร้องให้นายมาเข้าใจฉันนี่ฟางเจิง มีอีกอย่างหนึ่ง เรื่องโสมเก้าชีวิต โสมเก้าชีวิตไม่ได้มีไว้ขาย ฉันรู้ นี่มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับกลุ่มของฉัน ฉันหวังว่านายจะขายใบไม้แห่งชีวิตให้กับฉัน แน่นอนว่าฉันจะตอบแทนอย่างงาม งั้นก็ใบละ 65 หินวิญญาณ อะไรนะ แม้แต่ตระกูลของเรายังขายแค่ใบละ 60 หินวิญญาณเอง คิดว่าแพงงั้นเหรอ หลังจากฝูงหมาป่า ตระกูลจะต้องควบคุมทรัพยากรและใบไม้แห่งชีวิต ก็จะมีความต้องการมาก ราคาก็จะสูงขึ้นอีก ดูเหมือนว่าราคาจะสูงไปหน่อยสินะ เขาประมาทเรื่องฝูงหมาป่าเกินไปแล้ว ระหว่างช่วงนั้น ราคาของใบไม้แห่งชีวิตจะสูงขึ้นหลายร้อยหินวิญญาณเลยล่ะ ตอนนี้ฉันจะต้องยึดราคานี้ไว้ก่อน เมื่อราคาขึ้นสูงแล้ว ฉิงซูจะต้องกลับไปกลับมาแน่ มกราฤดูหนาว ณ เนินเขาแห่งหนึ่ง งานประชุมสามตระกูล ใครคือ ไปหนินปิงกันนะ ไปหนินปิงเป็นผู้เชี่ยวชาญกู่ระดับ3แล้ว เขาน่ะเหนือกว่าผู้เชี่ยวชาญกู่ระดับ2ทุกคนเลยนะ ฉันจำได้ว่าเมื่อ3 ปีก่อน ไปหนิงปิงได้ที่หนึ่งในการประลองภายในเวลาสั้นๆ3 ปีเขากลายเป็นผู้อาวุโสเชี่ยวชาญกู่ระดับ3แล้วน่าทึ่งจริงๆ พันธมิตรของทั้ง3ตระกูลนั้น เกิดขึ้นได้ในยามยาก หากการต่อสู้ถึงขั้นอันตราย เราจะหยุดการประลองทันที เอาละเริ่มได้ คราวนี้ใครจะเป็นคนแรกกันล่ะ นั่นกลุ่มทรงหลี่นินา โธ่ ตระกูลกุยเว่ ยังไม่ออกไปเลย พวกเขาพยายามจะแกล้งตระกูลไปหรือไงกันนะ ตระกูลทรงหลี่ ซ่งเจียง อยากจะท้าสู้กับไปปิงอี้ ในบรรดาผู้เชี่ยวชาญกู่ของตระกูลไป เขาเป็นรองแค่กับไปหนิงปิงเท่านั้นแหละ ซ่งเจียง นายกล้าท้าฉันสู้ ถือว่านายมีความกล้าหาญดี ฉันจะรับคำท้านายก็แล้วกัน ฉันถนัดป้องกัน ส่วนนาย ถนัดโจมตี งั้นเอาอย่างนี้เป็นไง ฉันป้องกันนายโจมตี ฉันจะให้โอกาส นายเข้ามาโจมตี3 ครั้ง แล้วเราค่อยดูผลลัพธ์กันทีหลังจากนั้น ซ่งเจีย นายยังเป็นผู้เชี่ยวชาญกูระดับ2อยู่เลยนะ นายจะป้องกันการ กูสว่านน้ำของฉันได้เหรอ อะแฮม พวกเราไม่รู้จนกว่าจะได้ลอง จริงไหมล่ะ เข้ามาเลย กูระดับ2กูผีดิบ แปลงร่าง ว้าว พลึบ ผีดิบมีพลังป้องกันการโจมตีทางกายภาพ พวกมันกลัวไฟ สายฟ้าและแสง และมันยังมีการป้องกันน้ำ ลมและพิษมากกว่า ในเวลากลางวัน ผีดิบจะไม่แข็งแกร่งเท่ากับตอนกลางคืน ทั้งสภาพอากาศและเวลามีผลเป็นอย่างมาก <coughs> งั้นรับนี่ไป กูระดับ2สว่านน้ำ ฮิฮิฮิ เป็นไปได้ยังไงนะ นั่นมันกูกระจกเงา ดูเหมือนว่าฉันจะชนะ ด้วยกูกระจกเงา ไม่ว่าฉันจะโดนโจมตีเท่าไหร่ฉันก็จะได้รับความเสียหายแค่10ส่วนเท่านั้น ในขณะที่นายเป็นสายโจมตีแต่มีพลังชีวิตต่ำ แค่นายได้รับความเสียหายเพียง10ส่วนนายก็รับไม่ไหวแล้วละ ไร้ยางอายที่สุดน่าเสียดายชะมัดเลย ขอคิดดูแล้วศิษย์พี่ไปก็แพ้แล้วจริงๆนั่นแหละ ตอนที่ 94 <coughs> ดีเลยนี่ดีมาก ได้วางแผนไว้ดีจริงๆช่างเป็นกลยุทธ์ที่น่าทึ่งฉันแพ้แล้วละ พูดยกยอกันเกินไป ถ้าเราสู้กันจริงๆผู้ชนะก็คงเป็นพี่ไปนั่นแหละ กูกระจกเงานั้นมีระยะที่ถูกจำกัดอยู่ หวังว่าพอฝูงหมาป่ามาพี่ไปจะช่วยดูแลฉันด้วยนะ แน่นอน กลุ่มทรงหลี่เริ่มได้ดีนะ เออ คนไหนคือฟางหยวน ได้โปรดเดินออกมาข้างหน้า ฉันได้ยินมาว่านายไล่คางคกแม่น้ำได้ ด้วยตัวคนเดียวทำไมเราไม่มาสู้กันหน่อยล่ะ ตอนนี้พวกเขาอยากจะท้าประลองกับตระกูลกุยเว่งั้นเหรอ โธ่ซงหลี่ กำลังมาทางนี้แล้ว ไล่คางคกแม่น้ำได้ ด้วยตัวคนเดียวกันเหรอ พระเจ้านั่นมันกูระดับ5นะ โอ้ เขาออกมาจริงๆด้วย การที่เขาไล่คางคกแม่น้ำไป มันก็แค่โชคดีเท่านั้น เฮ้อ ไม่เห็นจะมีอะไรเลย ทรงหลีก เล็งเขาไว้แล้ว เขาเจอปัญหาใหญ่แน่ ฟางหยวน ดูเหมือนว่านายจะเลี่ยงมันไม่ได้แล้วสินะ เฮ้อ นายคงทำได้แค่ไปสู้กับเขา ทำให้เต็มที่ ก็คงงั้นแหละ ขอคำแนะนำด้วยล่ะ ฉันขอยอมแพ้ เขาไม่ได้สู้เลยด้วยซ้ำนะ ยอมแพ้กันเหรอ เขายอมแพ้จริงๆเหรอเนี่ย ฉันไม่ได้หูฝาดใช่ไหม เขายอมแพ้ตรงๆแบบนี้เสียเกียรติและศักดิ์ศรีชะมัด อะไรนะ เป็นแบบนี้เอง ฉันไม่เคยคิดเลยว่าตระกูลกุยเว่นั้นจะเป็นเช่นนี้ ในความทรงจำของฉัน หมู่บ้านทั้งสามในภูเขาชิงเหมา รอดจากฝูงหมาป่ามาได้ แต่พวกเขาทั้งหมดล้มตายเพราะเกิดอุบัติเหตุขึ้นใน2 ปีถัดมา สิ่งที่ฉันจะต้องทำในตอนนี้ก็คือ ใช้เวลาที่มีอยู่พัฒนาตัวเองเท่าที่จะ ทำได้ จากนั้นค่อยออกจากตระกูลนี้ไปเพื่อหลีกเลี่ยงภัยพิบัติที่เกิดขึ้น ซงหลี่ งั้นสู้กับฉันดีไหม โอ้ พี่สิงซูจะสู้กับฉันอย่างนั้นเหรอ มาประลองเรื่องความแข็งแกร่งกันดีกว่า ถ้านายหลุดรอดไปจากการจับกุมของฉันได้ ฉันจะขอยอมแพ้ เฮ้อ เข้าท่าที่นี่ ฉันมีความแข็งแกร่งจากหมีทั้งสองตัว ที่อยู่ที่เถาวัลย์เขียวนั้น ยากจะรับมือ แต่ด้วยความแข็งแกร่งของกูหมีทั้งสอง ฉันเชื่อว่า ฉันสามารถรอดจากการจับกุมได้ มาแล้ว เอาเลยสิ ความแข็งแกร่งของหมี พลึบ ว้าฮ่าฮ่าฮ่าพี่สิงซู ดูสิ ฉันชนะแล้ว ยังไม่ได้หรอกนะ จงตื่นขึ้น โถเว้ยเถาวัลย์มันเหนียวขึ้น แล้วส่วนที่โดนตัดไปก็งอกกลับมาเหมือนเดิมแล้ว มันรัดแรงกว่าเดิมซะอีก กูหมี ความแข็งแกร่ง หมีทั้งสอง ฉันก็ยอมแพ้ งั้นฉันชนะสินะ อย่างที่คิดเลย ศิษย์พี่ชิงซู น่านับถืออย่างที่พี่ใหญ่เทียบไม่ติดเลยจริงๆด้วย ศิษย์พี่ชิงซูสุดยอดไปเลย อย่างที่คิดเลย กู่มนตราพฤกษา การใช้กู่มนตราพฤกษาจะเป็นการใช้วิญญาณของต้นไม้ ระหว่างการต่อสู้ผู้เชี่ยวชาญกู่สามารถดูดซับพลังของธรรมชาติเข้าไป ยังพื้นที่ทะเลวิญญาณได้โดยตรง การหลอมรวมกู่มนตราพฤกษาเรียกได้ว่า ฟุ่มเฟือยมากทีเดียว มันเป็นกู่ระดับ3ที่ต้องหลอมรวมกับอายุยืน100 ปี ถึงจะกลายเป็นกู่มนตราพฤกษา100 ปี ซึ่งเป็นกู่ระดับ4หลังจากนั้นหากจะขึ้นเป็นระดับ5จะต้องใช้กู่อายุยืน1,000 ปี เพื่อกลายเป็นกู่มนตราพฤกษา1,000 ปี แต่มีน้อยคนนักที่จะใช้วัตถุดิบพวกนั้น กู่อายุยืนนั้น เป็นพวกที่พิเศษมาก ผู้เชี่ยวชาญกู่ทั่วไปจะใช้เพื่อเพิ่มความอายุยืนของตัวเองซะมากกว่า กู่มนตราพฤกษานั้นทรงพลังมาก แต่มันก็มีจุดอ่อนอยู่ เหมือนกัน นั่นก็คือผู้เชี่ยวชาญกู่จะใช้มันนานๆไม่ได้ การใช้กู่มนตราพฤกษานานๆ จะทำให้ร่างนั้นกลายเป็นมนตราพฤกษาไป สุดท้ายพวกเขาก็จะตาย ก่อนที่ฉันจะย้อนเวลากลับมา กุยเว่ ซูฉิงก็ตายเพราะแบบนั้นแหละ การต่อสู้ที่แท้จริงเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น โม่หยาน ฉันขอท้าประลองกับนาย เข้ามาสิ ซ่งเจียวมาน ฉันจะสู้กับนายเอง ตอนที่ 95 การประชุมของพันธมิตรจบลงอย่างสมบูรณ์ ตระกูลกุยเว่ ตระกูลไป ตระกูลซ่ง ได้ข้อตกลงกันแล้ว ขั้นแรก สามตระกูลจะร่วมมือช่วยเหลือกัน ร่วมกันต่อต้านฝูงหมาป่าด้วยกัน เมื่อตกอยู่ในอันตราย จะต้องร่วมด้วยช่วยกัน หากทำร้ายกันจะต้องถูกประหาร และจัดการสอบสวนทันที 2. จัดตั้งระบบผลงานขึ้นมา แบ่งหน่วยเป็นกลุ่มเล็กๆ อันดับจากแต่ละตระกูลจะถูกนำมาแปะประกาศ ดวงตาของหมาป่าสายฟ้าจะแลกได้10 แต้ม คะแนนเหล่านั้นสามารถนำมาแลกกู่หินวิญญาณหรือทรัพยากรอย่างอื่นได้ <coughs> 3 ตำแหน่งแรกบนกระดาน แสดงถึงการแข่งขันเกือบทุกๆวัน ตำแหน่งทั้ง3นั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงตลอด นี่ไม่ใช่แค่เพื่อเกียรติยศของตัวเอง แต่ยังแสดงให้เห็นถึงชื่อเสียงของตระกูลด้วย ฤดูหนาวผ่านไป ฤดูใบไม้ผลิเข้ามาแทน สิ่งมีชีวิตต่างเติบโตและงอกใหม่ขึ้นมาอีกครั้ง ฝูงหมาป่าอีกฝูงกำลังใกล้เข้ามาแล้ว หินวิญญาณเกล็ดลี้ลับ ฉัน จับพวกหมาป่าสายฟ้า พวกนี้ได้อยู่แล้ว เพราะมันใช้ตาในการมองหาศัตรูมากกว่าจมูก การมีกู่กิจลี้ลับ ไม่ได้หมายความว่าฉันจะปลอดภัย ฉันก็แค่ช่วยชีวิตได้นิดหน่อยเท่านั้น ยังมีกู่อีกมากมายที่สามารถ ตรวจสอบกู่วิญญาณลี้ลับได้ จัตุรัสกลางเมือง ทำไม ที่หนึ่งยังเป็นของกลุ่มไปปิงอี้ของตระกูลไปอยู่อีกล่ะ ไหนขอฉันดูหน่อย ไปปิงอี้ที่หนึ่งจริงๆด้วย กลุ่มของฉิงซูอยู่ที่สอง กลุ่มของซงหลี่อยู่ที่สาม กลุ่มของฉันอยู่ที่137เปลี่ยนไปแล้ว กลุ่มของฉิงซูได้ที่หนึ่งแล้ว พวกเขา ด้านกลุ่มของตระกูลไปตกไปที่สองแล้วละ ท่านฉิงซู ท่านคือผู้เชี่ยวชาญกู่ระดับสองอันดับหนึ่งของเราจริงๆครับ พี่ใหญ่ พี่ใหญ่ พี่ยังอยู่คนเดียวอยู่อีกเหรอ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมพี่ถึงอยู่ ลำดับสุดท้ายตั้งแต่ภารกิจนี้เริ่มขึ้น ถ้าแค่เลิกมีทิฏฐิกับเรื่องเล็กน้อย พี่ก็จะได้รู้ถึงความอบอุ่นและความสุขของตระกูลเหมือนคนอื่นๆแล้วแท้ๆ อันดับที่ 267 กลุ่มของฟางหยวน ฤดูใบไม้ผลิมาถึงแล้ว หมาป่าสายฟ้าส่วนใหญ่สนใจแต่การจับคู่ เมื่อฤดูร้อนมาถึง หมาป่าที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังและสุขภาพดี ก็จะเข้ามา โจมตีจากทุกทิศทุกทาง ความเสียหายและความตายจะเกิดแก่ตระกูลทั้งสามอย่างมากมาย ในความทรงจำของฉัน ฝูงหมาป่าในปีนี้จะรุนแรงกว่าที่เคยมีมา เป็นเหตุการณ์ที่ผู้เชี่ยวชาญกู่ตายเยอะที่สุดในประวัติศาสตร์ สิ่งที่กักขังผู้คนเอาไว้ไม่ใช่ความสามารถหรอก แต่เป็นความคิดของพวกเขาต่างหาก คนที่อยากจะข้ามขีดจำกัดของมนุษย์นั้น จะต้องเอาชนะ ความต้องการของตัวเองให้ได้ซะก่อน คนส่วนใหญ่ทำไม่ได้ แล้วก็ติดอยู่กับความคิดของตัวเอง จนไม่สามารถ ก้าวไปข้างหน้าได้ พวกเขาพูดถูก <coughs> ใส่ตรวน ที่เรียกว่าความภาคภูมิใจนั้น และตรึงเอาไว้ ฉันไม่ได้มาที่นี่เดือนกว่าแล้วสินะ ทางเข้าป่าหิน ในที่สุดฉันก็มาสุดทางแล้ว มีคำสลักอยู่บนประตูหินด้วย ถ้ำตะขาบทองคำเป็นสิ่งที่ยากจะคาดเดา ฟังเสียงของปฐพี เป็นวิธีหลีกเลี่ยงสมบัติ ถ้าเป็นอย่างที่ฉันคิดแล้วก็ เจอแล้ว นี่มันกู่ระดับสองประเภทพฤกษารู้จักกันในนามว่า หญ้าใบหูปัตตภี หญ้าใบหูปัตตภีนั้น มีไว้สำหรับการสอดแนมช่างเหมาะเจาะเสียจริง หญ้าใบหูปัตตภีนั้นพิเศษมาก มันสามารถสอดแนมได้ไกลถึง309นับเป็นระยะที่ดีที่สุดในบรรดากู่สอดแนมระดับที่สองเลยทีเดียว ด้วยกู่นี้ฉันจะสามารถอ่านสถานการณ์ของฝูงหมาป่าได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ฉันจะต้องบรรลุเป้าหมายอย่าง บางอย่างจากฝูงหมาป่าได้ แน่ ยิ่งไปกว่านั้น กู่ใบหูปัตตภียังเลี้ยงง่าย มันกินรากของโสม ซีงหา ได้ง่ายบนภูเขา แต่โชคร้ายหน่อย ที่การใช้งานไม่ง่ายนัก ถ้าจำไม่ผิดแล้วก็อีกด้านของประตูหินคงจะอันตรายมาก ฉันจะต้องใช้กู่เพื่อหลีกเลี่ยง อันตรายเหล่านั้น ไม่ว่าจะที่ไหน การที่จะได้อะไรมาสักอย่างหนึ่งโดยไม่ต้องเสียอะไรคงไม่มีหรอก ห้องของฟางหยวน แสงจันทร์สาดส่อง มีดสะท้อนแสงยามค่ำคืน ถ้าไม่อดทนให้ผ่านฤดูหนาวอันทรหด แล้วจะได้เห็นฤดูใบไม้ผลิแสนงดงามได้อย่างไร ตอนที่ 96 ชัว โอ้ ปลุกเข้าหูเองตัดหูเดิมออก ไกลออกไป59ตึกตักตึกตัก ไกลออกไป109จักจั่นจึงจึงจึง ด้วยวิธีนี้ในที่สุดฉันก็มีกู่สอดแนมแล้ว ถ้ำหินห้องโถงสับ ห้องโถงลับ รากไม้ที่ไต่ไปตามประตูหิน ทำให้ฉันสามารถได้ยิน ไกลไปถึง309นอกถ้ำมีแต่เสียงรบกวน น่าสับสนไปหมด ฉันต้องรีบปิดประตูหินแล้วดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น ตอนนี้นายมีประโยชน์แล้วละ ระยะ 59 ฉันสามารถได้ยินเสียงฝีเท้าและเสียงหัวใจของมันได้ ระยะ 79 ฉันสามารถได้ยินเสียงตามพื้นน่าจะมีเสียงของตะขาบ เจ้ากวางนั่นจะถูกตะขาบเหล่านี้โจมตีแน่ กวางเริ่มถูกฝูงตะขาบทำร้าย มันลงไปนอนดิ้นทุรนทุรายอยู่กับพื้น หลังจากนั้นสักพักหัวใจของมันก็หยุดเต้นลงอย่างสมบูรณ์ เสียงนี้มัน กู่ตะขาบใบเลื่อยทอง นี่มันกู่ระดับ3นี่ มันมีขนาดยาวกว่า1 เมตร เขี้ยวของมันอันตราย มันสามารถใช้เลื่อยเนื้อคนได้ มันใช้เขี้ยวนั้นเลื่อยเนื้อกวาง ปากของมันปิดกว้าง ปากของมันเปิดกว้าง มันกินหลอดเลือดและเนื้อของกวางจนหมด ขาทั้งสองข้างของมันเหมือนกับใบเลื่อย เมื่อมันเลื้อยไปถึงกระดูก มันจะเฉือนเนื้อและกระดูกจนป่นเป็นผง แม้แต่กู่กายาหยกขาวไม่สามารถป้องกันการโจมตีของกู่ตัวนี้ได้ ดูเหมือนว่าพระบุปผาสีชาติจะให้ฉันใช้กู่นี้เพื่อหลีกเลี่ยงกู่ตะขาบใบเลื่อยทองสินะ แต่ฉันมีจักจั่นซุนซิวอยู่ ก็ใช่ว่าจะฆ่ากู่ตะขาบใบเลื่อยทองไม่ได้สักหน่อยนี่ ฉันเป็นแค่ผู้เชี่ยวชาญกู่ขั้นกลาง เพราะงั้นเป็นไปได้ว่าฉันอาจจะจัดการกับกู่ตะขาบใบเลื่อยทองได้ แต่มันยังเร็วเกินไป อย่างแรกเลย ยิ่งกู่ระดับสูงมากเท่าไหร่ การให้อาหารมันก็ยิ่งแพงขึ้นเท่านั้น 2. การจะใช้มันนั้นยากเกินไป หลังจากการทดสอบ ฉันเดาว่าตอนนี้ฉันยังไม่มีโอกาสจะได้กู่ตัวนั้นมาครอบครอง ฉันคงจะต้องช้าลงหน่อย ใช้เวลามากกว่านี้ ไม่ควรจะรีบมากเกินไป เมฆดำปกคลุมทั่วท้องฟ้า กระจายไปทั่วภูเขาชิงเหมา ฆ่ามัน ดึง เฮือ ชิ ฉันเกือบจะใช้ทะเลวิญญาณไปหมดเลย ฉันเป็นแค่ผู้เชี่ยวชาญกูระดับ2เองนะ ฉันเหลือพลังในพื้นที่ทะเลวิญญาณแค่50ส่วนเอง ดูเหมือนจะยังไม่พอแฮะ